เยอะ
เดี๋ยวกูไปใส่เอา แบบตอนจบไงตอนจบ นี่นะ
เห็นท่าเอาแล้วก็ท้อเลยวะ
เดี๋ยวขอกูเซตก่อนขอกูเซตก่อนอะไรวะ game option แล้วก็อะไรนะ
Game option แล้วก็ auto AIM
แล้วก็ auto skill auto aim skill
อุตส่าห์เล่นอย่างดี
ใช่
โอเค
แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นการแข่งขันในรอบที่2นะครับผม
เอาจริงเอาจริงนะ
ซึ่งจะเป็นการรวมใบทางกิลบิซารวมกันนะครับผมซึ่งผมนะครับไบเซแมนนะครับได้รับบทเป็นนักพากย์นะครับผมไม่กูแต่งตั้งตัวเองขึ้นมานะครับ
เอานะเอานะพร้อมนะพร้อมนะใส่จริงแล้วนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
เช็คก่อนนะครับเช็คให้พร้อมนะ
ใส่แล้ว
กูปิดไมค์ดีกว่า
ใส่แล้วหน่อยน้อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยกดโอ้โห มา
นี่พี่ต้องลงด้วยไหมเนี่ยหรือว่าใครจะลง
หมีลงปะหมีลง
ไปครับ
ดึงเข้าได้
โอเคเอายัง
เป็นเครื่องหน่อยเป็นเครื่อง
1 2 3กด
ไปเจอ
ไปแล้ว
เจอ
เอาจริงนะเฮียไม่มีโมฆะแล้วนะถ้าใครเสียก็คือโดนเลยนะตอนเนี้ย
ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
กูจะไม่เป็นคนคนนั้นแล้วไง
โอเคพี่สู้ๆครับ
เกมตัวเบทเทิล
อยู่เยอะนะ
โอ้โหเฮียดำดำว่ะดำดำว่ะ
ไอ้เหี้ยใบดำเฮ้ย
ไอหมีเจอเอมดูง่ายๆเลยไอหมีเจอเอมดูสีดิ
ไปกาคนนี้
สีหลงไม่กี่ตัวมีดำกับขาวเนี่ยแดงไม่กี่คน
เย้หลบไปดิจิตอลครับ
มือคนเร็ว
ว่า
ผิวคนนี้ผิว
เอาว่า กาวสักหนึ่งที
แข็งกับแข็งเจอกันน่ะ
วิ่งคนเร็วเลยอะ
ตีแล้วนะจังหวะนี้
ยังไงดีครับคุณมาร์ค
แล้ว
คุณมาร์คเขาเล่นรักษาระยะนะครับผม
เปี้ยง
สุดสายสุดสาย ลงเว้ย
เอ้ย
นี่เนี่ยเล่นแบบ safe เลยเนี่ย
เอ้ย
ไม่ล้มไม่ล้ม
ชื่อไม่เข้าด้วยชื่อไม่เข้าด้วย
ไททันมาร์คไททัน คิว
เออ
ตีไม่ตัดโลดพี่
โอเคตกเต็มหัว
มีคนเร็ว
เหลือ900เหลือ900
มามีแม็กมา
ตีไม่มี SP แล้วนี่หว่า ตีน่าจะเข่าไม่ได้แล้ว
เรียบร้อย
แม็กมา
ไปยัง
เรียบร้อย
ตกรอบไปนะแชมป์เก่านะฮะแชมป์เก่า ปูปะเนี่ยรอบนี้
โอ้โหเจอไอ้ขาวกูเจอไอ้สองกูเจอไอ้สองไอ้เหี้ย
คู่เดิมปะเนี่ย
คู่เดิมอีกแล้ว
เอาแล้วว่ะพี่ดิ้งต้องเอาแล้วว่ะ
นี่ลูกศิษย์กับอาจารย์นะเนี่ย
จะเชียร์ลูกศิษย์หรือเชียร์อุ๊บเนเวอร์ไดต้องอุ๊บ
ดิ้งดิ้งมึงลืมเอเลดไอ้ดิ้ง
โอ้โหแรงเลย
ไอเล่ไปแล้วอ่ะ
อุ้ยเชี่ยโคตรแรงเลยเล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้ย
ทำไมตัวไม่แดงวะ
เดี๋ยว
บักกว่า
กูตายเนี่ย
ทำไมแรงจังอ่ะเขาเอเลดห้าเขาเอเลดห้าเขาเอเลดห้า
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่ดิงเขาเดินออกระยะ
โอ้โหเหี้ยแม่งเดินแบบเดินหายไปเลยอ่ะ
เดินหาย
ตอนนี้
ลงด้วยดิ้ง
เอาหน่อย
โอ้ยเหี้ยทำไมเข้า
โหไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้แล้วเลย
โดนฟาดทีนี้600 700เลย
สะดุ้งอ่ะ
เอวเด้งเลยแหละ
สวยพี่ดิ้ง
โอ้สวยครับ
พี่ดิ้ง
ต่อโลครับต่อโลต่อโลครับต่อโล
อาจารย์
เก่งมากเลย
เอ้ยปล่อยแบบฟรีสไตล์เลยดิ้ง
ปักกี้ซัดแล้ว
ไอ้เหี้ยเจ็บหนัก
โอ้ย
เฮ้ยได้น่ะ
เอ้ยหายแล้วเอ้ย
เออเว้ย
เอ้ยโด
เฮ้ย
เรียบร้อย
เราสู้ไม่ได้เรามีซับเลยไหมซับลงซับลิงอะไร
กดแม่งเลย
เฮ้ย
เย้ย
อุ้ยไม่เดินเหรอไม่เดินเหรอ
สองแฟนหน่อยสองแฟนหน่อย
พี่ดิ้งเข้าใจคำว่านี่เปล่าพี่ comeback เดียวพี่ comeback เดียวพี่มีจริง
ทำไมกูรู้สึกว่าไม่มีคนหมูเลยวะไอ้เหี้ย
เอ้ยกู
คือแบบกูไม่อยากเจอใครสักคนเลยอ่ะกูไปอยู่รอบชิงเลยได้ป่าวะ
ขอรอบ
เฮ้ยเจอเอ็มแดกแล้วเนี่ย
แก้มือแก้มือ
หนักเลยโดนขวิด70เลยหนักเลย
ไอ้สองอ่ะ
คู่เดือด
เด็กมัน
คู่หยุดโลกอีกแล้วคู่หยุดโลกนะฮะคู่นี้
หยุดโลก
ไอ้สองโชว์พลังสำนักเราไปเร็ว
เอาปะล่ะไอ้สองมึงเอาปะล่ะไอ้สันมึงเอาปะล่ะ
วิชานินจานุ่มฟูสลาตันนะ
เอาปะล่ะ
วิชาสองว้าวนะ
เอาละ
มึงห้ามดึงจอด้วย
วิญญาณใครเข้าสิงวะน่ะวิญญาณใครเข้าสิง
จอนะเว้ยมึงห้ามดึงจอนะ
พี่ขอหน่อยพี่จะแพ้เอาพี่
ไอ้สองไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเขาล้มก่อนกูว่ะ
อ้าว
สองนี้สองแต้งอันเนี้ย
อ้าวเรียบร้อยฮะ
เหี้ย
ไอ้มี
อ้าวเหี้ยอ๋อ
save ไว้ก่อน save ไว้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนมันสวนไง
ขอแม่นๆพี่ขอแม่น
ปึ๊บ
อุ้ย ว่า สำนักหลดตัดโล่อะแต่ไม่ต่อโล่ด้วยดูดิคนเรา ไม่ล้มอีก
โอ้ย
ไม่ล้มว่ะ
แข็งสัส
ไงสัตว์
แข็งสัสไททันหนึ่งไททันหนึ่ง
ซึมเลยซึมเลย
มาดิไอ้สัตว์
ไม่ล้มอีก
ไอ้สองมันไม่มีรองเท้าลบเดฟอะแล้วมันใส่นี่ด้วยอะใส่เพิ่มเดฟนั่นอะ เกมอะ
โอ้ยขี่แล้วคอส
เฮียเหนื่อยเหนื่อยจริงเหนื่อยจริง
พี่คอสพี่เริ่มแย่แล้วนะ
พัน
ไม่ผมไม่ได้เริ่มแย่พี่แย่แล้วตอนเนี้ย
แย่แล้ว
มันยังไม่
เฮียล้มอีกแล้ว
มันยังไม่ล้มเลย
พี่คอนล้มไป3 รอบแล้วมันยังไม่ล้มเลย
เฮ้ยสองนี้
เฮียจริงไอ้สัตว์
เดฟผมเยอะเดฟผมเยอะ
ไอ้สองมึงโกงมันเนี่ย
โกแยะพอกูชนะก็ว่ากูโกอีกแม่กูเก่งมากเลยเหรอโถ่กูซับ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยว่าแล้วไง
โอ้ว่ากูเจอสองคนนี้กูก็ลำบากใจแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยถ้าอยากดูคลิปแพ้มาดูช่องกูนะ
เฮ้ยหลบได้ไหมนะ
อุ้ย
สวย
หลบได้
โอ้ เร็วทุกคนเลย
เกมน่าจะวิดเอจิวะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อไม่ตันใส่ดึงเกม เล่นสเต็ป
ไม่เข้าโอ้โล่มีโล่
จะตอกสอง
อาราโม
ไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณเอมใช่ไหมครับอันนี้คือการสัมภาษณ์
เฮ้ยล้มเว้ย ปิดเลย
หรือว่าโอ้ยตอนนี้เขาเม้มปากอยู่นะครับโอ้โหไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้
ไม่รู้แล้วเอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
เรียบร้อยปะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยโบนรก
แรงเจอใครก็เจอ
โบนรกไอ้เหี้ย
ไม่มีวอลคายไม่มีวอลคาย
ไม่มีวอลคาย
ไอ้เหี้ยมึงคิดดูดิแม็กมาฟาดขวิดได้อะไอ้เหี้ย
ไม่มันได้มาจากขวิดเมื่อกี้พี่
โดนพี่หมีควิด
นะครับคู่ ระหว่างนมนูกับแฟนตอม มาดูกันว่าระหว่างเอนเรด5กับอาวุธเรปทาวันไหนจะแผลงฤทธิ์มากกว่ากัน
ของรางวัลรออยู่ข้างหน้าแล้ว คือถ้าเข้าไปได้ของรางวัลแน่นอนอ่ะ
ไอ้มาร์คกูจะได้ skill นะเว้ยไอ้มาร์คสู้
ๆมาร์คไหนเหี้ยมึงเรียกมาร์คทีเรียกสองคน
เฮ้ยไม่รู้มาร์คทักมาร์คอ่ะเดี๋ยวมาร์คชนะเดี๋ยวมันก็ได้เองอ่ะกูก็ได้เอง
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวตาย
มีคนติด resist
แย่แล้วครับตอนนี้มีใบติด resist หนึ่งท่านใครวะ
เอ้ย resist อีกแล้ว
เฮ้ยโอ้โหโย
ล้มเว้ย
ติด resist
โอ้
มาร์ครีบไป
โอ้ยากนะครับตอนนี้
มังนุ่มเป็นต่อเนี่ยมังนุ่มเป็นต่อเนี่ยทำเป็นเล่น
ไม่เสียเปรียบสิพี่เขาเอเลนไปแล้วได้ไททันไปแล้ว
เอ้าเออว่ะมาร์กี้ไม่ได้ไททันนี่หว่า
แต่ตัวยังใหญ่
ตัวไม่ใหญ่พอกันเลย
เออเฮียเหรียญ5ตัวไม่พอเลย
ไม่มี skill อ่ะ
นี่ไททันแล้ว
เฮ้ย
400เฮ้ย400นี่ผมว่าพลิกได้อยู่นะ
ได้อยู่วัดกันที่ฟาด
ได้พลิกได้พลิกได้วัดกันที่เหลี่ยมนิดนึงอ่ะ
ดีๆอ่ะ
นี่ไงเรา
ร้อยที่หายไปไปเว้ย
เอาเร็วเอาเร็ว
นี่ถ้ามาร์กนุ่มฟาดในเกมมาเลยอ่ะ
มาสักนิด
ไม่พี่มาร์คนุ่มฟูต้องนำฟาด2รอบพี่
เฮ้ยไม่ล้มว่ะ
เฮ้ยไม่ล้มมา
ล้มแล้ว
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเรื่องสูสีอ่ะ
ล้ม
10 วิ10 วิ
ชิบหายมีโอ้ย
มาร์กี้ก็หมดแล้วมาร์กี้ก็หมด
เฮ้ย
แต่ว่า
5 วิแล้ว5 วิ
เวลาหมดนะครับเวลาหมดนะครับคุณ
เวลาหมด
คุณปูแตกครับ
เวลาหมด
เหงื่อแตกเลยเหงื่อแตกเลย
แล้วกูเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้แหละแต่สองกับเอมแม่งติวมาเมื่อเช้าอ่ะเอมนำขาดเลยอ่ะ
เอาละนะมีเกมจริงรอบนี้
เนี่ย
ดูเยอะซะด้วยนะไม่กระทืบมาด้วยแหม
เอม
ไม่เดินเข้าไปตัดโลกเขาแล้ว
เอมมันเหลี่ยมจัด
เอ็มสองโอ้โหสุดยอดทำไมมัน
แล้วกูมา perfect kill ทำไมเนี่ย
ไม่ไงก็เมื่อกี้เขาตัดยังอ่ะ
ยัง
อ๋อยังเดี๋ยวก็ลองตัด
ตลาดเอมบอกว่ากูเก็บ SP ไว้ปิดมึงเลยไงรอโล่งหมดเอง
เออ
นี่เอาแล้วเอาแล้วฟาดควิดตายถ้าไม่ตายมึงไททันสอง
เรียบร้อย
เอ็มมึงเหนื่อยแล้วเอ็มมึงเหนื่อยแล้วไททันสอง
สองซะด้วย
ไม่เป็นไรเลือดมึงเหลืออยู่เยอะโอ้โหยังเปิดโลกแบบ
โอ้โหแต่ผมว่าเมื่อกี้น่าจะยากอยู่เพราะว่า
แล้วแม่งล้ม
ไม่ล้มว่ะล้มว่ะ
สองแม่งไม่ล้มแบบ
สองไททันสอง
แม่งล้มยาก
เงียบไปเล่นเงียบไป
โอ้โห
อ้าวเขาไม่ฝากเล่นกันอยู่ครับตอนนี้ตัดโลกอย่างเทพ
เฮียสองตัวเต็ง
วะจริงนะโคตรเปรี้ยว
ไม่รู้แหละตัวเต็งเจอม้ามืดอ่ะจะเป็นไงอ่ะ
มีตัดโลก
มามืดที่มาเงียบๆมาแล้วพี่
โอ้เฮียดูดิตัวเต็งเจอม้ามืดอ่ะเล่นเหนื่อยอ่ะเล่นเหนื่อย
อุ้ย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 ตอนนี้ชนะเลือดอยู่
แต่ได้เลือดเยอะอยู่นะฟาดไม่ลง
ดูดิเฮีย
มามืด
30 วิสุดท้าย30 วิสุดท้าย
เอ็มมันมี skill พลิกเกมแล้วเว้ย
ดูเวลาแล้วนะ
อะไรเดี๋ยวมึงเจอไอ้สองหอนก็ร้องไห้แล้ว
ก็นั่นไงตะเกียบอะไรที่ปอนพูดพี่
พูดถึง skill พลิกเกมนี่แหละ
เอาแล้วเฮ้ยมันหอนด้วยเฮียมึงดูดิเฮียเฮียเอาว่ะ
สองต้องใส่แล้วไม่งั้นสองแตก
แตกด้วยแตกด้วย
เว้ย
สุดท้าย
เวลาหมดสองเวลาหมดนะ
สองมันสองโล่สองโล่
วิ่ง
เอ็มเอาเอ็มเอา
วิ่งตีแตก
โลเฮียแล้ววิ่ง
เออ
แตกไอ้เหี้ย
โอ้วิ่งเลย
เฮ้ย
แล้ว
เอ้ย
ตอนนี้เราได้รู้ตัวแทน
ตีนแล้วเนี่ย
เอาละครับ
เนี่ยท้องหนึ่งโหลกับเรียน skill หนึ่งคู่มึงคิดเอาแล้วกันใครจะได้อะไรอ่ะ
เอาเว้ยไม่เป็นไรไอ้มาร์คชนะดิจะได้รีกิว จะได้รีกิวว่ามาร์ค
เอ้ยแล้วถ้าไอ้สองชนะกรทำไงอ่ะ
เอาก็ได้เหมือนกันดีเต เฮียโคตรเกาะเลย
เอ้ยสองมึงอย่าตึงเดสองมึงเอาแบบ ผิวๆเลย
ลงมาเนี่ย
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้โหแข็งหน้าสองอ่ะ
กูบอกเลย
มาที่ไหนคนนี้
ไอ้สอง
เฮ้ย
สวย
ล้มแล้วล้มแล้วเรียบร้อย
โอ้ตายเลยตายเลยเหี้ย
เมื่อกี้เจอนินจาเมื่อกี้
วิชานินจานุ่มฟูสลาตัน
เหี้ย
เดี๋ยวทำอะไรเนี่ยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยไอ้สองก็ว้าว
พี่
ตอนนี้เรา
กับสองไง
เดี๋ยวว่ะ เดือดว่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ